ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการใช้จ่ายเงินอุดหนุนของโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีงบประมาณ 2564 ในโครงการพัฒนากระบวนการเรียนรู้และการบูรณาการเชิงสร้างสรรค์ด้วย Interactive Flat Panel ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านคลองยางได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีที่จะสามารถนำมาพัฒนาครู บุคลากร และนักเรียนให้มีความรู้ความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้น ดังนั้นทางโรงเรียนบ้านคลองยางจึงได้จัดหาสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย นั่นคือนวัตกรรม Interactive Flat Panel วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อให้นักเรียนได้มีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนการสอน ช่วยให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 2. เพื่อช่วยให้นักเรียนมีทักษะด้านเทคโนโลยี ความสามารถในการแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ต่อยอดความรู้เดิมที่ไม่มีสิ้นสุด งบประมาณ 1. ขอรับเงินอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ จำนวน 406,600 บาท 2. งบประมาณโรงเรียนบ้านคลองยางสมทบจำนวน 4,200 บาท รวมงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 410,800 บาท ผลที่ได้รับ นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองยางมีพื้นฐานและความสามารถในการใช้สื่อเทคโนโลยีที่สูงขึ้น นำมาใช้ประกอบการเรียนที่สามารถนำมาบูรณาการเชิงสร้างสรรค์เพื่อพัฒนานวัตกรรมต่างๆ 2. นักเรียนมีทักษะในการสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Interactive Flat Panel
อาหารดีมีประโยชน์ อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่ห เท่ากับ6 7แต่ว่าบวกอันนี้อีกเป็น8โอเค
น้ำในร่างกายแล้ว มาจากไหนอีกมารู้มาทางไหนมาจากทางไตใช่ไหมไต เราไปฟอกใน
หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงปีกก็จะแข็งแรงพอและผีเสื้อมันก็จะสามารถบินไปได้กลายเป็นตัวที่ตัวเต็มวัย อันนี้เป็นแผนภาพเราเรียกว่า butterfly cycle หรือว่าวัฏจักรชีวิตคำว่า cycle ค่ะมันจะวนเป็นวงกลม
อะไรอ่ะ มันเหมือนยาเลยอ่ะ
ส่วนประกอบของ ชื่อดอกนะคะจำได้ไหมครั้งที่แล้วที่ครูสอน
จากประสิทธิภาพและความสำเร็จ ขอขอบคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ที่ได้จัดสรรงบประมาณให้โรงเรียนบ้านคลองยาง ขอบคุณค่ะ